ถ้าจะคบก็คือตัวคุณอ่ะจะต้องไปนี่ จะต้องไปไปคุยกับเขาคุณจะต้องไปเป็นผู้นำทั้งหมดเลยคุณจะต้องไปตามเขาเองนะ เอาชื่ออะไรพงการเงินพงแชร์ยัง แชร์แล้วเดี๋ยวดูให้ เป็นไม่เป็นไปตามดังใจพงสามวันนี้มีแต่ปัญหาเรื่องเงินของคุณมันเหมือนว่าคุณไม่พอใจเรื่องตัวเงินเลยนะมันเป็นไพ่ห้าถ้วย นะคุณพงนะผมพูดไปจริงๆจากจากหน้าไพ่มันออกมาว่าโอ้ย พอเห็นเงินแล้วมันรู้สึกปวดหัวเหลือเกินสามวันนี้มันเป็นกันหมดทุกคนนะตอนนี้ภัยเศรษฐกิจมันเข้ามาขอบคุณนะครับสำหรับรีราวดี นะพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามเข้ามากันแล้วเราจะดูกันนะครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้นสำหรับรายการของเราในรอบนี้กดแชร์ออกไปเสพวกเจ้าทั้งหลายเออหน่อย การเงินเดี๋ยวดูให้นะหน่อยนะดูซิว่าการเงินเจ้าเป็นอย่างไร เงินเป็นเงินหมุนเข้าซ้ายออกขวา เข้าซ้ายออกขวามีเงินเข้ามาแต่ก็ต้องออกไปตามจำนวน